ครับเพื่อนๆครับ อยากจะแนะนำอีกนิดนึงนะครับ คือ เวลาเราตัด ผักออกจาก ถุงปลูกนะครับ เนี่ยฮะวันนี้ผม ตัดผักตรงนี้ออกมานะครับ มันจะมี รากของต้นผักอยู่นะครับ อันนี้เป็น mini cos นะครับ ตัดไปทานแล้ว เราควรจะดึง ถอน ราก ออกมาทันทีนะครับ เพราะว่า ตัวรากของเขาอ่ะจะเป็นเหมือนอินทรีย์วัตถุนะครับ ที่จะเกิดการเน่าเสียนะครับ ทำให้ดินของเรา มีเชื้อโรคจุลินทรีย์ครับ ซึ่งจะมาทำลายตัวผักของเรานะเนี่ยฮะ อันนี้ผมดึงได้บางส่วนนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ ที่เหลือนะครับ ควรจะต้องเนี่ยฮะมันจะมีรากฝอยเยอะๆมากเลย เนี่ยครับก็เป็นการ พิสูจน์ว่าตัว วัสดุปลูกของเราครับ มีความร่วนซุยโปร่งนะครับทำให้รากแก้วเอ้ยรากฝอยของตัวผักครับ เดินได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้ เขาสามารถหาอาหารได้ ได้ดี แล้วก็ทำให้เจริญเติบโตได้นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าหาก เก็บเกี่ยวผัก แล้วนะครับ การปลูกผักในถุงนะครับ ต้องทั้งในถุงแล้วก็ในแปลงนะครับ ก็ต้องเคลียร์ในส่วนของตัวรากของ ของผักเดิมนะครับ ออกออกให้มากที่สุดนะครับ เพื่อลดปัญหา การ เน่าเสียภายในเนื้อวัสดุปลูกนะครับทำให้การปลูกผักในรอบต่อถัดไปนะครับ มีปัญหาครับ